ถ้าตะวันจะทวงหนี้อา อายังไม่มีให้หรอกนะ ก็ไหนคุณบอกว่าคุณจะช่วยจัดการเรื่องหนี้ให้ผมไง แล้วทำไมไอ้ตะวันอ่ะมันถึงไปสั่งให้ผมจัดการเรื่องหนี้คืนให้แม่มันด้วย
แล้วฉันจะไปรู้ได้ไง
พูดอย่างนี้หมายความว่าไง นี่คุณจะไม่ช่วยผมใช่ไหม ได้ ถ้าอย่างนั้น ผมจะไปบอกกับไอ้ตะวัน ว่าคุณทำอะไรลับหลังมันเอาไว้บ้าง
จะทดสอบผมใช่ไหม
ไอ้พัชระมันสั่งให้คุณอาทำอะไร
อาบอกไม่ได้จริงๆ
ผมไม่ใช่คนดีอย่างที่คุณอาคิดนะครับ ถ้าอะไรที่มันทำให้ครอบครัวผมเดือดร้อนหรือว่ามีปัญหาเนี่ย ผมทำได้ทุกอย่าง อะไรที่ไอ้พัชระมันขู่คุณอาเอาไว้ ผมทำได้เหมือนกันจริง
ตะวัน ตะวันอย่าทำอะไรอาเลยนะอายังไม่อยากตาย
ไม่อยากตายก็พูดความจริงมาสิ
อาบอกตะวัน อาก็ต้องตายเหมือนกัน ไอ้พัชระ มันโหดขนาดไหนตะวันก็เห็นแล้ว มันไม่ใช่พ่อพระอย่างที่ใครๆเข้าใจ มันไม่ปล่อยอาไปแน่
แล้วถ้าผมยกหนี้คุณอาล่ะครับ หนี้ทั้งหมดที่คุณอาติดแม่ผมจะเท่ากับศูนย์ และผมก็จะโปรเทคคุณอา ไม่ยอมให้มันมาทำอะไรคุณอาได้เด็ดขาด
BUGABOOINTER